ผืนแผ่นดินไทย ปัจจุบันมีคนไทยมากกว่า 70 ล้านคนอาศัยอยู่ ประกอบด้วยคนที่ร่ำรวยและคนที่ยากจน ผู้ที่มากด้วยโอกาสและด้อยโอกาส พวกเรากลุ่มต้นทองกรุ๊ปโดยมีคุณอิทธิพลทิพย์ทองเป็นผู้นำ บริษัทฟิวชั่นเอ็กเซลทีมโกลเด้นทีสโมสรโรตารี่สวนหลวง ได้มองเห็นถึงผู้ที่ด้อยโอกาสที่มีอยู่มากมายบนผืนแผ่นดินไทย จึงได้มีแนวคิดที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสเหล่านี้ เพื่อตอบแทนผืนแผ่นดินไทยที่พวกเราอาศัยอยู่ จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี หมู่บ้านสาละวะ เขตชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน เป็นจุดหมายที่พวกเราจะไป เพื่อนำสิ่งของอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์กีฬา และเงินทุนต่างๆไปช่วยเหลือ ในโครงการ Hope for Children ไออุ่นเพื่อน้อง ผู้ห่างไกล พวกเราเดินทางออกจากร้านอาหารต้นทองย่านถนนพระราม 9 ประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2554 พร้อมกับอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้า อาหาร และรถจักรยาน ที่เหล่าสมาชิกร้านอาหารต้นทองได้บริจาคไว้ โดยมีรถที่ร่วมขบวนไปทั้งหมด 7 คัน และมีผู้ที่ร่วมเดินทางไปกับพวกเรา 35 ชีวิตด้วยกัน ซึ่งรถแต่ละคันจะมีวิทยุสื่อสารติดต่อกันตลอดเส้นทาง เราใช้เส้นทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในระหว่างทางเราได้ผ่านน้ำตกเกิงกาเวีย พวกเราจึงใช้สถานที่ของน้ำตกเกิงกาเวีย เป็นจุดนัดรวมตัวเป็นจุดแรก
All my memories gather round her. Mine as a lady, stranger to blue waters. Dark and dusty,
พวกเราเดินทางมาถึงน้ำตกเกิงกาเวียประมาณ 9 โมงเช้า ทุกคนต่างชื่นชมกับธรรมชาติ และความสวยงามของน้ำตกเกิงกาเวียอย่างมีความสุข ก่อนจะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสาละวะ
To the place I belong.
คุณปีเตอร์ ชาวต่างชาติที่หลงใหลวัฒนธรรมและน้ำใจของคนไทย ได้เข้าไปอยู่ในประเทศไทยกว่า 10 ปี เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม Golden Tee บริษัทฟิวชั่นเอ็กเซลจำกัด ก็ได้ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์
I hear a voice in the morning as she calls me.
พี่ดากับคุณโม สมาชิกประจำร้านอาหารต้นทอง และทีมงาน Golden Tee ที่มีความสุขกับการให้อาหารปลาที่ว่ายเวียนอยู่ในน้ำตกเกิงกาเวีย
Get this feeling that I should have been home yesterday.
หลังจากที่พวกเราพักผ่อนกับธรรมชาติของน้ำตกเกิงกาเวียประมาณ 1 ชั่วโมง พวกเราก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสารวะ อำเภอสังขละบุรี
To the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, country roads, take me home.
ในระหว่างทางที่จะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสาละวะ พวกเราผ่านป่าเขาและแม่น้ำที่พวกเราสังเกตเห็นได้ก็คือ ปีนี้น้ำในแม่น้ำจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมา
Mama, take me home.
ก่อนจะถึงหมู่บ้านสาละวะ พวกเราต้องผ่านด่านตรวจของตำรวจตระเวนชายแดนหลายต่อหลายด่านด้วยกัน ซึ่งในแต่ละด่านพวกเราได้แวะเยี่ยมพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามแนวตะเข็บชายแดน พวกเราได้มอบน้ำดื่มและอาหารแห้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตำรวจตระเวนชายแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวตะเข็บชายแดน
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Mine is a lady, stranger to blue waters. Dark and dusty, painted on the sky, misty taste.
จากทางแยกที่จะมุ่งหน้าไปด่านเจดีย์3องค์ เราเลี้ยวมาทางอำเภอสังขละบุรี เพื่อจะเข้าสู่หมู่บ้านกองม่องทะ ซึ่งเป็นทางผ่านที่จะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสาละวะ
I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads. I hear a voice in the morning as she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get this feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home.
Country roads, country roads, take me home to the place I belong. West
เวลาประมาณ 11 นาฬิกาพวกเราเดินทางมาถึงโรงเรียนกองม่องทะบ้านเกลิงสะเดา อำเภอสังขละบุรี โดยมีผอ.ศักดาและครูนุ้ยเป็นผู้ดูแล ตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา เราได้นำโครงการ Hope for Children ไออุ่นเพื่อน้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนกองม่องทะแห่งนี้อยู่เป็นประจำทุกปี ซึ่งในขณะนั้นโรงเรียนกองม่องทะไม่มีแม้แต่น้ำจะให้เด็กๆดื่ม เด็กๆที่จะต้องดื่มน้ำก็ต้องไปดื่มในหนองน้ำ อาคารเรียนเป็นเพิงไม้ไผ่หลังคามุงจาก
ในยามที่ท้อแท้
ปัจจุบัน โรงเรียนกองม่องทะได้รับความช่วยเหลือจากภาคเอกชนหลายกลุ่มที่ได้เข้ามาช่วยเหลือจนโรงเรียนกองม่องทะมีความเจริญในระดับหนึ่ง
ขอเพียงแค่คนอยู่ ใจ และคอย ใย ในยามที่ชีวิต มนมองร้องไห้
ในครั้งนี้พวกเราได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กๆและได้นำอุปกรณ์การเรียนการสอนของเล่นบางส่วน
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ให้แก่เด็กๆในโรงเรียนกองม่องทะ
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วย
สีหน้าและแววตาของเด็กๆบ่งบอกถึงความดีใจ
พลัง
ที่ได้เห็นพวกเราเดินทางมาเยี่ยม
ให้ฉัน ได้
เด็กทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสรับประทานอาหารกันอย่างมีความสุข
หนทางไกล
พวกเราทุกคนต่างมีความสุขกับการได้เป็นผู้ให้กับเด็กด้อยโอกาสในโรงเรียนกองม่องทะเหล่านี้
จากใครหนอขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผา
ครูนุ้ยอดีตนักเรียนโรงเรียนกองม่องทะ หลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีจากกรุงเทพได้กลับมาอุทิศตนเป็นครูในโรงเรียนกองม่องทะที่ตนได้ศึกษาเล่าเรียนมาก่อนด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความรู้ให้กับเด็กๆในหมู่บ้านเกริงสะเดาบ้านเกิดของตนเอง
ได้มีแรงใจ
บ้านเกริงสะเดามีครอบครัวอยู่ประมาณ10กว่าหลังคาเรือน ความเป็นอยู่ของผู้คนในหมู่บ้านเกริงสะเดาทุกคนอยู่กับธรรมชาติพื้นป่ากันอย่างมีความสุข
ขอเป็น
อาชีพส่วนใหญ่ของคนที่นี่จะทำอาชีพเกษตรกรรมและหาของป่า
หยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
อยากเก็บดวงดาวมาทอภาพฝัน อยากเกี่ยวดวงจันทร์มาปั่นทอใยรัก อยากให้นวลน้องเอ็นกายนุนตักร้องเพลงความรักกล่อมน้องนิทรา เมฆหมอกบังจันทร์หลับฝันเถิดนาควันไฟบังตานิทราพักผ่อน น้องนอน น้องนอน หลับตา ฝันดี
คุณอิทธิพลได้เรี่ยไรเงินจากพวกเราสำหรับทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆในโรงเรียนกองม่องทะบ้านเกริงสะเดาอำเภอสังขละบุรี
เจ้าจงหลับตา เอ็นกาย พักนอนเอา
คุณอิทธิพลได้นำเงินเรี่ยไรที่ได้จากพวกเราจำนวนหนึ่งมอบให้แก่ครูนุ้ยเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆในโรงเรียนกองม่องทะ คุณพลัน President Director ของบริษัท Fusion Excel ได้ใช้ความสามารถส่วนตัวสอนหนังสือให้แก่เด็กๆ เด็กๆทุกคนต่างตั้งอกตั้งใจ ฟังคุณพลันสอนไป ทานขนมไป ทั้งผู้สอนและผู้เรียนต่างก็มีความสุขอย่างเห็นได้ชัดจากสีหน้าและแววตา
เหนื่อยเจ้านักพอแล้วน้องแก้วขวัญราวระบม เจ้าจงหลับตา เอ็นกาย พักนอนเอาแรง อยากเก็บดวงดาวมาทอภาพฝัน อยากเกี่ยวดวงจันทร์มาปั่นทอใยรัก อยากให้นวลน้องเอ็นกายนุ่นตักร้องเพลงความรักกล่อมน้องนิทรา
ผู้อำนวยการศักดา ผู้อุทิศตนให้กับแผ่นดินไทย ดูแลโรงเรียนในเขตชายแดนประเทศไทย 5 โรงเรียนด้วยกัน ซึ่งก็รวมถึงโรงเรียนกองม่องทะ และโรงเรียนบ้านสารวะ ที่พวกเราจะเดินทางไปด้วยเช่นกัน ในแต่ละโรงเรียนที่ผู้อำนวยการศักดาดูแลอยู่นั้นล้วนแต่เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างยากจน ไม่พร้อมในเรื่องของอาคารเรียน อุปกรณ์การเรียนการสอน แต่ผู้อำนวยการศักดาก็พร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อพัฒนาโรงเรียนเหล่านี้ ให้มีการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ สามารถพัฒนาความรู้ให้กับเด็กๆ ในโรงเรียนที่ตนดูแลได้อย่างมีคุณภาพ หลังจากที่พวกเราเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆในหมู่บ้านกองมองทะแล้ว ก่อนถึงจุดนัดพบอีกจุดหนึ่งที่บ้านพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประมาณ 5 กิโล พวกเราก็แวะปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อของใช้ส่วนตัวที่จำเป็น และรับประทานอาหารก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสารวะ
ถูกหนักทับถม หนักจนน้ำตาล้นปรี มองหาเพื่อนคืนนี้
แล้วชื่นใจ ไม่มีที่ใดในโลกนอกจากสังขะที่เดียว
มองเห็นถนน สายทางที่เปลี่ยนแปลง
ไปนะ นี่ผู้ช่วยเอาไว้ผู้ช่วยเขาต้องนี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านข้างบน นี่ใหญ่สุด อันนี้เจ้าของดีนี่พี่ต้อม สวัสดีครับ นี่ก็มาจากกรุงเทพโดยตรงเลย คนนี้แหละที่เป็นคนที่ เรี่ยวแรงที่เราจะพัฒนาหมู่บ้านเรานะ
ยิ่งหา ต่า ห่างทางจี อยากพักเมื่อท้อ นิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง ฝั่งฝันฉัน
ยานได้มาประมาณ 21 คันครับปีนี้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วิบาก 1 คัน เพื่อที่จะเก็บไว้ ให้คุณครูนะครับ ขี่เพื่อที่จะไปสอนเด็กนักเรียน เพราะว่าหนทางถนนบนเขานี่ลำบากมากนะครับจึงจะใช้รถออฟโรด เราจะมาถ่ายของที่ตรงนี้นะครับรถออฟโรดจะนำพาเราขึ้นไปข้างบน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 กิโล แล้วก็เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างจะลำบาก และหลังจากนี้เราจะได้ไปเห็นชีวิตความอยู่ของชาวบ้านนะครับ
ทีมงานมากันหลายคน
มาทั้งหมด 34-35 ชีวิตครับ
ทีมอะไรครับ
ทีมต้นทองกรุ๊ปนะครับ
ต้น
หรือ Golden Tree นะครับ เจอกันข้างบนนะครับ
พวกเรามาถึงบ้านพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ซึ่งเป็นจุดที่พวกเรานัดรถออฟโรดมาพบที่นี่ทั้งหมด 4 คัน เพื่อเปลี่ยนรถสำหรับขึ้นไปสู่หมู่บ้านสารวะ
นิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง
ณ จุดนี้ได้มีเด็กจากหมู่บ้านสารวะลงมารับจักรยานทั้งหมด เพื่อขี่ขึ้นไปหมู่บ้านสารวะ เพราะรถออฟโรดไม่สามารถนำสัมภาระของพวกเราและรถจักรยานขึ้นไปได้ทั้งหมด
มากไป จะเป็นอยู่อย่างไร
เด็กๆในหมู่บ้านสารวะ เดินทางลงมาจากหมู่บ้าน รอพวกเราตั้งแต่ตี 5เพื่อมารับรถจักรยานทั้ง 21 คัน ขี่ขึ้นไปหมู่บ้านสารวะ
และบนถนน ผู้คน
เด็กๆที่ลงมารับรถจักรยานนั้น ได้ถูกคัดเลือกจากผู้อำนวยการศักดาและครูหนูที่มีคุณสมบัติสมควรได้รับรถจักรยานจากพวกเรา
ต่อกัน
เด็กๆทุกคนต่างใจจดใจจ่อกับจักรยานของตนที่จะได้รับมอบจากพวกเรา ต่างช่วยกันเช็คลมยางและตรวจดูความเรียบร้อยของรถจักรยาน ก่อนที่จะขี่ขึ้นไปสู่หมู่บ้านสารวะ
ของคนอยู่บนถนน สายทาง ชีวิตมน เบื่อนายผู้คน ตัวตนคนเช่นอะไร
ก็ทาง ทีมต้นทองกรุ๊ป หรือ Golden Tree ของเรานะครับ ก็มีความยินดีวันนี้ได้นำพี่น้อง ร่วมทีมมาประมาณ 30 กว่าท่านนะครับ ก็มีมาด้วยความมุ่งมั่นยินดีที่จะมอบอุปกรณ์การกีฬาบางส่วนนะครับ แล้วก็จักรยาน 11 คัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนบ้าง พวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อาหารของแห้ง นะครับพวกขนมต่างๆสำหรับเด็กนะครับก็จะมีมอบให้ทางผอ.ไว้นะครับขอขอบคุณมากครับ
อะไรจะพูดไหม
ครับ
ทางโรงเรียนบ้านสระวะก็ขอขอบคุณสมาชิก กลุ่มอาหารต้นทอง แล้วก็สมาชิกท่านผู้บริจาคทุกท่านนะครับ รถหรือว่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
คุณอิทธิพลทิพย์ทองได้ซื้อรถจักรยานยนต์มอบให้แก่โรงเรียนบ้านสารวะและหมู่บ้านสารวะเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ส่วนกลางของหมู่บ้านโดยมีคนในหมู่บ้านสารวะขับจักรยานยนต์ขึ้นไป
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอมาให้มั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร
เลื่อนรถมาเลยหมดเที่ยวเดียวอ่ะหมดเชื่อผม
เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน
หมดเนี่ยหมดถ้าคันเนี้ยหมดแน่
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟพองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้เธอหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝัน
ขบวนรถออฟโรดออกเดินทางจากบ้านพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุ่งสู่หมู่บ้านสารวะเวลาประมาณ 16 นาฬิกา
บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอ
ระยะทางจากบ้านพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปสู่หมู่บ้านสารวะระยะทางประมาณ 20 กิโลแต่ต้องใช้เวลาเดินทางถึง 2 ชั่วโมงเพราะหนทางที่จะเดินทางไปสู่หมู่บ้านสารวะต้องผ่านป่าทึบและทางลาดชันจนกลุ่มของพวกเราเรียกว่าซ้ายเป็นป่าขวาเป็นเหว
จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่
คนที่ขับรถพาพวกเราขึ้นสู่หมู่บ้านสารวะต้องชำนาญทางและมีความเชี่ยวชาญทางด้านขับรถออฟโรดเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงฤดูฝนไม่สามารถนำรถขึ้นไปสู่หมู่บ้านสารวะได้เพราะถนนจะถูกน้ำเซาะจนเป็นร่องลึกและลื่นจะเป็นอันตรายต่อผู้เดินทางเป็นอย่างมากถ้าจะเดินทางไปหมู่บ้านสารวะต้องใช้วิธีการเดินเท้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หลายครั้ง
มีดวง
รถออฟโรดที่พวกเรานั่งมาเกือบจะไม่สามารถขึ้นทางลาดชันที่สูงมากได้จนทำให้รถเกือบไหลลงหุบเหวหลายต่อหลายครั้งแต่ด้วยความชำนาญของคนขับพวกเราจึงสามารถผ่านมาได้โดยสวัสดิภาพ
ให้เธอหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขว กน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามหวยอ่อน
การเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสาละวะ
คอยดูให้ร้อนให้เธอสมดังหวังได้
ผ่านมาได้ประมาณ 1 ชั่วโมง พวกเราก็ต้องหยุดการเดิน